ข้าวสุกไปข้าวสุกไป
โอ้ยกำลัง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 
โอ้ยหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว
โอ้ยผู้ใดอะไรผู้ใดเนี่ย เฮ้ย
โอ้ย
เจ้าเป็นผู้ใด
โอ้ยเห็นนึ่งข้าวอยู่นี่ไหม
เฮ้ยบ่ได้กินน้ำเด้อ
ตาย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 
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เจ้าเป็นไผเนี่ย
หิวหิวโอ้ยหาแนวกินด้วยหิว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 
โอ้ย มาให้ไปทัวร์เนี่ยผู้ใดผู้ใดเนี่ยผู้ใดเนี่ย
วางแล้วไง
โอ้ยบ่ได้กินน้ำแล้ว
บ่วางไหนหาผมนั่งได้นี่
โอ้ย บ่แม่นบ่แม่นเนี่ย โอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องปองปายชุกคูทุกคน พบกับสัมมะปิพาไป Channel คือเก่าครับ พอๆกันนี่แหละครับ ทางหนองน้ำนะครับ มากินข้าวป่านำกันเด้อครับมื้อนี้กะ มาหาอยู่หากินคือเก่าครับ รอติดตามกันเด้อครับว่าสิได้เมนูหยังครับ ไปครับรอติดตามกันครับว่าสิได้เมนูหยังครับ หาแนวกินก่อนพี่น้องสอนกุ้งก่อนเด้อบาดนี้ มามาสอนกุ้งนำกันครับสอนกุ้งนำกัน โอ้โอ้หนักแท้ เอา
โอ้ กุ้งหยังเนาะบาดนี้เนาะ
ปะโทปะโทโททั้ง
ดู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  เอาโอ้บนไตนี่
เออเต้นดงๆอยู่
โอ้ดีดีอยู่ดี
ไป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 เดี๋ยวย่างแล้วบาดนี้
ไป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 นี่
แจ๋วแจ๋ว
ไปยังเจ้า
เดี๋ยวย่างแล้วเดี๋ยวย่างแล้ว โอ้ไปเลย แน่นอนแน่นอน กุ้งน้องนี่ขึ้นตัวใหญ่เถอะ
โอ้ธรรมดาแหล้ว กุ้งแม่น้ำแท้เด้เนี่ย
เออของแท้เลยบาดนี้ มาบาดนี้ นี่ครับเบื้องหลังนะครับเด้อ ฝากช่องไหนฝากช่องไหน
ครับ สวัสดีครับ ฝากต้องนะจ๊ะคนทุ่งกุกทัน Channel นะครับเด้อพี่น้องเด้อ
มาฝาก
ขอเดี๋ยวออกอมใจครับเนาะ
ฝากเป็นกำลังใจนะเพื่อนเพื่อนด้วยครับ
ครับผม
นะจ๊ะ คนทุ่งกกทันครับ
สู้ๆครับ สู้ๆครับ
ครับมามาครับพี่น้องเอ้ยครับไปสอนมาบางหันครับ คือนะเหลืองอร่ามเลยพี่น้องเอ้ยของแท้ครับของแท้แล้วก็มีเมนูเด็ดครับไปงุ่มมาเมื่อกี้นี่ครับ หอยครับหอยหอยยังบุเขาเอิ้นหอยเบี้ยววะ
หอยเบี้ยว
หอยเบี้ยวหอยบิดครับ ครับพร้อมเมนูหยังกะรอตามต่อไปครับ
ไอ้เพีย
มาครับย่าง
กุ้งใหม่ๆครับมันไต่ครับนี่ นี่ง่ายๆก็นี่
ครับพ่อครัวเพิ่นก็จัดให้แล้วครับเด้อ พ่อครัวเพิ่นก็จัดให้เต็มที่แล้วครับเพิ่นตำบักหุ่งเอ้ย
มาครับมา
แจ่วครับเพิ่นน่ะ
แจ่วบ่แก้วเลยบ่ได้ซิมนี่เลย
จิบใหญ่ๆว้ายอิหยังล่ะขนมปังไว้กินกับหยังเลยนี่บ่แม่นแนวเลยเด้
สมอยู่กล่องวะ
สมบ่เฮ้ยได้การได้การ มาเด้อครับอยู่บรรยากาศนี่แหละครับนำกันเอานี่ละจ้อๆนี่ละ ขออนุญาตเด้อครับฝากพี่น้องรับชมคลิปนำเป็นกำลังใจนำเด้อครับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบ้าๆบ้องๆปุ้งๆไปละครับ
ครับมา บรรยากาศตอนเช้าก่อน สมมติอยากแล้วนะเดี๋ยวถ่ายวิวทัศน์ให้พี่น้องกันเนาะ ทำกลางบรรยากาศสดสวยงดงาม เดี๋ยวค่อยมามึง วิธีที่ต่องครับเนาะ อันนี้กำลังตั้งเวทีอยู่พี่น้องเนาะ ตั้งเวทีกันอยู่ นี่ครับวันนี้ไปประเทศย่างกุ้งพี่น้องนะ ย่างกุ้งแซ่บๆหอมๆกันเลย เฮ้ยเลี้ยงอุยหุยเลยมันครับ ครับนี่ อย่างเศร้า
ครับเบื้องหลัง
อันนี้แต่งตัวแบบบ้านๆนะพี่เนาะแต่งตัวเรียบร้อยพี่เนาะ
เบื้องหลัง
ขอโทษขอไปหลายครับ
ยูทูบบ้าครับเบื้องหลังบอลเบอร์ได้บ้า
แต่สวยงามเมื่อเก่า ก็ฝากพี่น้องกันครับเนาะ
กลาง ป่ากลางดงคือเก่าละพี่น้องเอ้ย
กำลังย่างกุ้งอยู่พี่น้องเนาะ
นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ
ย่าง
ทางนี้ก็ลงเบ็ดไว้อยู่ครับไม่รู้ว่าที่เป็นยังไงนะครับเนาะเดี๋ยวพาไปยังไปเบิ่งเบ็ดก่อนครับ
โอ้ไฟเป็นพ่อพี่น้องเนาะมัน
ลงเบ็ดไว้มีอย่างมา ส่วนบ่บุครับ อันนี้ลงเบ็ดไว้ครับโอ้นกครับ บินบรรยากาศงามครับบรรยากาศสุดยอดมากครับที่อ่างเก็บน้ำห้วยสะพานครับ ครับ อ่ะไป เบิ่งทากินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง
เข้าค่ายลูกเสือเลย
มาได้ครับผมตำบักฮุงครับสุดยอดครับ ตำบักฮุง มีขนมจีนครับผมติ๊บข้าวใหญ่ครับเบ้ยติ๊บข้าวใหญ่ครับ
มันหนึ่งตัวเด็กเลยเขาก็ได้
ครับ
หัวหน้าเพิ่นบ่
เอาเด้อยับมายับมา
เอาเลย
เฮ้ยลองเหมือนกันเด้อคำใหญ่ๆ
บ่เชิงบ่ฮะ
พอบ่เขา
เป็นแต่แซ่บ
ผู้อยู่ใกล้ยายใหม่เด้อ
แม่นบ่ฮะแนวคืบบ่มี
บ่มีแล้ว
โอ้มันก็ฮ้อนหัวแล้วเนาะ แนวคีบ
บ่มีเดี๋ยวบ่ได้มาเลย
เห็นบ่จะไปหาเล่าสิเดี๋ยวในคีบ
เปิดที่คอบันพุ่น
โอ้ยว่ะ
เฮ้ย
แข็งบ่แข็งบ่
บ่แข็งบ่แข็งหัวรับเอ้ย มามาครับ
เดี๋ยวหาแนวคีบก่อน
มือนี่แหละมือนี่แหละ
จับหนวดหน่อย หนวด จับหนวดแจ้งหนวดว่ามันจะจับหนวดของเนี่ย ตลกเอ้ย
โอ้ยครบทีมแล้ว
บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ฮ้อน
เรียนคณะตลกไปเลยเนี่ย
เออ ความห้าเกิดได้บานบอกจับหนวดจับหนวดก็ขอ
เออ
สร้างวายเนาะ
โลโก้เขาเอาหมดเลยได้
จานได้ไหมเนี่ย
อันโลโก้เขาได้หมดเลยได้เขาได้การแล้วก็อันแล้วก็
ถุง
อันลงท้ายเขาได้การแล้วเขาก็ไปเลยละ
ยังแล้ว
คำถ่าย
เนี่ยพญานาคเราได้มาสร้างวานี่
ผมเดี๋ยวมาสั่งว่าครับ
เอ
เนี่ยมาสร้างวาคนวะ
อ
กินแล้วผมก็ได้
มันบ่ทันได้ฮอตเนาะ
อันนี้บ่ได้ครับน้องเพิ่นอยู่
เอากินมาเลย
เอา
เอามาเส้นมาเส้นมาดิ
บ่เดี๋ยวข้าวเหนียว
ตอนจ้า
เดี๋ยว
เห็นไหมหนึ่งจะเดินกับมันแข็ง หนึ่งดูได้ก็ได้
บ่
ตากแอร์มาเนาะ
โอ้ได้การ
นี่อย่างเนาะปะเนี่ยใส่
ใช่ยัง
เบิ่งก่อน
เนาะใส่เนี่ยใส่เขาเนี่ย
ใช่เฮ้ยยื้อเอายื้อเอา
เออเนี่ย
ได้การ ครับ
นำ
เขาป้าเขาป้า
มากินข้าวน้ำกัน
นี่ น้ำดอกจอกดอกแจกเขา
การ
ของหวานของหวาน
เอาไว้ นะ
จิ้มมาด้วย
เอา กินเบิ่งดูมื้อนี้
เอาเหรอ
ครับ
มันก็ขา หอมปลอมใช่ไหม
ของปลาจะเริ่ม คือการ
เดี๋ยวเขากินกล้วยนะ
ต้องกินก้อยไม่น่ะ
กินกล้วยมาเหรอ
ซอยจุ
นี่มึงกินที่หลายคนมวนตัว
แม่นซอยจุ
ไม่ได้ไปกินกับจัดปงในป่าเนาะ
ครับ
ยุงอะไรเพราะยุงโว้ย
ยิงดูเป็นอย่างนี้ยุ่งกัด
ไปบริจาคนะ เนาะ บริจาคแน่สุดว่าง กินข้าวน้ำกันแล้วเด้อ
เอาละบอกที่กินข้าวแซ่บ
เอาเร็ว
โซ่ของไงครับ
เอาไปบ่ล่ะ
บ่
ลำแคบสักพักคนอยู่สัตหีบสิริกิติ์ สักพักว่า ไปติดตามท่านเนาะ ผมเห็นเอาเขาตะโรงพยาบาล
หาโรงพยาบาลเนาะ
ไม่ได้ไปเซเลย
หาหมอ
มา
สาวหมองามเนาะ
เนี่ย เมื่อวานนี่คือว่า สกินเฮ็ดมื้อนี้คือผมคือยาวไว้ กินยาพิษกลัวได้
ยาพิษปวดแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว เพื่อมันลุ่งครับ ขอบคุณทุกคนเด้อครับที่แวะมาเป็นกำลังใจครับ
ครับแซ่บแซ่บแซ่บ
ขอบคุณหลายๆครับยังไงที่ดังๆค่อยๆได้เด้อบ่แดนเอาไม้มากครับเหมือน ลืม
ในการนี้เขาปลาเนาะ
เอา ลองทดสอบมันหนักกล้องอยู่ อันนี้ยังไงกันเลย
หลายคนมวนตัว
ยังเน่ายังเน่า
ปากกาไหม เดี๋ยวหย่อนนี่ไง
อ่อนซ่อนเนาะ
ไฟจุบแม่มันหายแล้วตกโลเนาะ หลายคนเสียบเลย
หลายคน
วันนี้มูเนาะ
ครับ
แต่กินผู้เดียวเนี่ยกินได้เยอะเนาะ
แม่นกินผู้เดียวก็ไม่ได้ปล่อยเลย อยู่ห้องงานไม่ค่อยเลี้ยวเลี้ยว
ที่จำหน่อยครับเรือลายเฮ้ยหุ่นหอยกับว่าเนี่ยขึ้นย่างไหม
ลองเบิ่งลองเบิ่งซะก่อน
โอ้ย่างหอยย่างหอยพี่น้องวันนี้
เออ คือโตควบ
หัวบิดหัวเบี้ยวพี่น้องเนาะ
ต่อไปมากับดินพันนะ
ครับครับจัดไป
กุ้งกับสอนไว้ไหมดินี่
เนาะ
เออสอนนี่แล้วนี่
ว่าอยู่มาบ่ทัน
เออมาบ่ทันเห็นบ่บ่ทันสอนกุ้งครับ
บ่แม่น มาพร้อมกิน
โทรหาขึ้นหยิดเถอะวะ16 นาทีที่แล้ว
แบตหมด
ในการยั่วกินน้ำปลาหลวงเนาะ
เขาทายเนี่ยเที่ยงไป
บ่เลย
มาคนข้าเห็นจ้ะ อยู่ภัตตาคารเลย มันมีไฟถึงน้ำบ่ ขนาดของ
ภัตตาคารเนาะ นี่แหละภัตตาคารลูกทุ่งเขานี่แหละ
ขั้นแสนสวยนะ
บรรยากาศดีด้วยมั้ย บ่แดดเรื่องอยู่ห้องอยู่ห้องใหม่
บาง
นี่จะคนในตุ่มเลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวหอบสารแล่นในห้องฝนตก
ครับ
ยังดอกจะได้กับเปียกมันกันคือเก่า
โอ้ไข่เต็มท้องไหมเลย ปะโถ
เป็นแสบเนาะ
ไข่เต็มท้อง ดูดหัวจวบจวบ ดูดหัวกุ้งเด้อบนหัวอย่างนี้
หนังนะวะ
คุณใส่เนาะ
เขาว่ามันมันชุกกระเด็นหอย
ฮะ
มันชุกแล้ว
แม่นบ่
งั้น
มันอะไรเดี๋ยววะ ว่าผมแกเปียกเลยนำเรื่องเปียกเลย
มันแห้งมันคือแกหยากจังเลย
มันเห็นอันเขาอย่างเห็นหมด
แม่นบ่ รูปหลายรูปหลายพิสูจน์ญาติบ่ได้แก่คือกันอยู่
หนมเปียก
สุกแล้วมันบ่
เอาลองมาจังไงเด้อ
โอ้กล้ากินบ่เนาะบ่ได้เนาะ หรือ แบบใดบ่ฮู้
มันสิเมาดิ
เอาอีกจังหน่อยครับ
ว่านะ น้ำอะไรพวกมันเลย
ไข่แซ่บป่ะ
แบบมันไป อาหารพื้นบ้านอาหารพื้นบ้านครับ
เป็นบ้านใหม่
ลงตกลงทามาเนี่ย
ครับ ลองจำหงแล้วมันดู
ครับ
กันด้วย
พ่อค้าครับ ขายได้
ว่า
จานเบียร์เนาะอันนึงมันบ่มามันกินเนี่ยเอ้ย มันขายยาก
ก็ไปใส่ฮะ
ขายยากลูกหน่อย
อยากมาอยู่
เอาเขาได้เนาะ กินบ่ได้ กรอบกว่า
ดูแลกันไปละลูกหน่อย ลูกง่ายคนนี้
สองหรือเปล่าฮะ
เดี๋ยว
มึงเข้าไปเห็นนั่นนะ
นั่นลูกพี่สาว
ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงลูกพี่สาว
โอ้โห
ป่าน
นอนเปรย์อยู่นี่หว่าเนาะ ผมมีใครห้อง
นี่พี่
เออ
เอาจับไป อ่างพี่น้องเลย
ตีเหรอ ตีโซ่เด้อ
เจ้าเขียหันไปส่องไหนเนี่ย
เอานำกันครับ สองนะจ๊ะ กกทันครับ
ฝากเป็น ฝากให้ด้วยครับ กดซับสไครบ์ให้นะจ๊ะคนทุ่งกกทันนะครับ
แต่ไว้ก่อนครับ แต่ไว้ก่อนนี่ โอ้นะ
มา
กับมีดีให้ดู Channel เด้อครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจเพื่อนนำเนี่ย
เป็นช่องเด้อ
ไม่เป็นหยังอ่ะ เราไปเรื่อย
เราไปเลยกินแซ่บๆ ว่ะ
มันมืดหรือว่ามันจังใดก็คือมืดแท้
โอ้เหลือ
ไม่ได้เจ้ะ
เออ
มันบ่แม่น
มันมืดป่ะ
ฟิล์มกัน
กันเสีย
กันซอง
ครับ คลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วครับ ถ้าคำเว้าว่าจาใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย ขอให้ทุกคนมีความสุข ความเจริญ ร่ำรวย ร่ำรวยกันสุผู้สุคนเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ